Pop it. On the pop it. In the topic. Pop it. On the pop it. In the topic. Pop it. On the pop it. In the topic.
Aku suka. Aku suka.
โอเค you ready? ບ່ອນຈອດລົດມີ ມາຈອດລົດຕາກແດດ.
Shorty said she coming with a back, with a back, with a young, coming with a back, with a back, with a young, coming with a back, with a back, with a young, coming with a back, with a young. Shorty said she coming with a back, back, she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come.
พูดจาไม่เข้าท่า ระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่
Perfect. Cool with the kid, copy. Got to. Pull up with a stick, stop it. Rich nigga shit, solid. Rich nigga, old hundred pockets rounded.
What we tell them on the throne, locking in just like that.
พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
มาหอบ
อะไรนะคะ
มาหอบ
พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
มาหอบ
อะไรนะคะ
มาหอบ
ทรงอะไรคะ ตัดผมทรงอะไรคะ
มาหอบ
Denise Smith. Spartan.
โอ้ยเด้นางสำงามแต่ว่าผัวน้องมาอ้ายก็คงบ่กล้าไปกอดไปหอมไปดอม
โอ้โห เอาลิกเตอร์เปิดมาออมนะครับนะ ไม่มีอันตินะครับ ขอคำคมหน่อยครับ ทำไมจริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นคำคมเยอะมากนะ แต่พอแบบใครขอมาเฮ้ยผมคิดไม่ค่อยออกเลยว่ะ อะไรวะเขาบอกว่า ผมถ้าผมยาวก็ต้องไปร้านตัดผม แต่ถ้าคนกับเขาเหมาะสม ผมก็คงต้องตัดใจ
ไอ้คำว่ารักสะกดยังไง ไหนหนูลองพูดที แค่ลอง
ถ้าร้อนอ่ะ ให้เปิดแอร์ แต่ถ้าอยากมีคนดูแลอ่ะ ให้เปิดใจ
โอ้ยเด้นางสำงามแต่ว่าผัวน้องมาอ้ายก็คงบ่กล้าไปกอดไปหอมไปดอม
โอ้โห เอาลิกเตอร์เปิดมาออมนะครับนะ ไม่มีอันตินะครับ ขอคำคมหน่อยครับ ทำไมจริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นคำคมเยอะมากนะ แต่พอแบบใครขอมาเฮ้ยผมคิดไม่ค่อยออกเลยว่ะ อะไรวะเขาบอกว่า ผมถ้าผมยาวก็ต้องไปร้านตัดผม แต่ถ้าคนกับเขาเหมาะสม ผมก็คงต้องตัดใจ
ไอ้คำว่ารักสะกดยังไง ไหนหนูลองพูดที แค่ลอง
ถ้าร้อนอ่ะ ให้เปิดแอร์ แต่ถ้าอยากมีคนดูแลอ่ะ ให้เปิดใจ ดวงจันทร์อ่ะ ไม่รู้เป็นของใคร ส่วนดวงใจดวงเนี่ย เป็นของเธอ แก้วยังมีเงา ผมไม่เหงา ถ้ามีคุณ เรื่องหน้าตา ผมยอมแพ้ แต่เรื่องรักแท้และซื่อสัตย์อ่ะ ผมจัดเต็ม
Mr. Meth. You know how we do.
อาจจะไม่หล่อให้สาวเหลียว แต่กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยง
Free drinks on the house.
รักไม่ยุ่ง มุ่งแต่เรียน ถ้าสาวมาเวียนอ่ะ ไม่เลียแล้วเว้ย
หมอช่วยด้วยครับ
เป็นอะไรมาคะ
เวียสวังกันนุยบาท
กระนุยแปลว่าอะไรคะ
เมาหีครับหมอ